แหม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาป้ายยา อะไรเอ่ย หูฟัง ยี่ห้ออ่า TOPK นี่ TOPK ทีม ยู เอส ห้าจุดศูนย์ เป็นหูฟังราคาหลักร้อยกว่าบาทครับ ให้ให้เดานะครับ เท่าไหร่ ถ้าซื้อช่วงลดราคาก็อาจจะถูกนะครับ แต่ผมซื้อช่วงปกติประมาณ ห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันเลยว่าเป็นยังไง หูฟังตัวนี้นะครับ TOPK ยี่ห้อนี้น่าจะเป็นของแบรนด์จีนนะครับ ดูแพ็กเกจกันข้างในเป็นยังไง อันนี้ผมลอกซีลออกนะครับ พอดีใช้มาระยะหนึ่งละ เป็นอย่างนี้ ถามว่ากล่องดีไหมวัสดุดีไหมก็ เฉยๆนะครับเนาะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีคู่มือ คู่มือมีภาษาอะไรบ้าง ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับ ไม่มีภาษาไทยครับ ว่าชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ จากตัวหูฟังเอง และกลับมาชาร์จ ในตัวนี้ได้อีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แพ็กเกจครับ ว่าดูดีหรือเปล่า เห็นไหม ก็ถือว่าใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้นะ นี่เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ด้วย Type C นั่นเอง นี่ครับ เปิดฝาขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม ก็ดูดีมีสไตล์อยู่นะครับ นี่ มีช่องแบตบอกแบตเตอรี่ด้วยว่าเท่าไหร่แล้ว เห็นไหมครับ ก็โอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่งเห็นไหม ว่าหูฟังทั้งสองข้างกำลังชาร์จขึ้นสีแดง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาทดลองฟังกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราแกะมาทดลองฟังกันก่อน นี่ผมชาร์จเต็มแล้วนะ เป็นหูฟังแบบอ่า earbud นะครับ earbud ไม่ใช่อ่า in-ear เนาะ มันอาจจะทำให้เสียงอ่ะไม่เท่าตัว in-ear นะครับ แต่ก็ถ้าใครชอบแบบ earbud อยู่แล้วก็ลองหาซื้อมาดูนะครับ ผมว่าในราคา ห้าร้อย บาทนี่คือใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ใช่แค่ใช้ได้คือแบบดีเลยแหละ ในระดับหนึ่งนะครับ จะให้เทียบกับ iPhone ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ว่าเพราะว่าหูฟังในราคานั้นมันก็ ราคาสูงอยู่นะครับ จากที่ผมฟังดูนะครับ คือหูฟังมันจะมีสามเสียงนะครับเนาะ มีเสียงเบส เสียงแหลม แล้วก็เสียงนักร้อง เท่าเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับ ตัวนี้เสียงเบสจะนำมาที่หนึ่งเลย ต่อมาเป็นเสียงแหลม แล้วก็สุดท้ายเป็นเสียงนักร้องครับ แต่ถามว่าเบาไหม ก็ไม่ไม่ได้เบาขนาดนั้นครับ ไม่ได้แย่เลย คือฟังได้รับได้ ในราคา ห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้ม คุ้มมากๆเลยครับ คุ้มมากๆเลย เพราะว่า มันออกมาได้ดีอะ ทำเสียงออกมาได้ดีมาก นั่นแค่นั้นเองครับ แล้วตัวหูฟังนี่ นะครับ นี่เห็นไหม มีปุ่มทัช เห็นปุ่มทัชตรงนี้ไหมครับ ถ้าเรากดทัชหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ย ข้างที่ข้างขวานะ มันก็จะ play เพลงไป ถ้ากด touch อีกหนึ่งครั้ง มันก็จะหยุดเล่น มีฟังก์ชันมันก็คือกด กด touch ข้างขวา สาม ครั้ง ก็ทำให้เบาเสียงเราลงเบาเสียงหูฟังลง ครับ กด touch ข้างซ้าย สาม ครั้งก็ให้เร่งเสียงขึ้นนะครับ กดข้างขวาค้างไว้เป็นปิด หูฟังข้างขวา กดข้างซ้ายค้างไว้ ห้า วิ สองถึงห้า วิเป็นปิดหูฟังข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาก็เช่นกัน กดเปลี่ยนเพลง กดข้างขวา สอง ครั้ง จะเปลี่ยนเพลง กดข้างซ้าย สอง ครั้ง จะเริ่มต้นเพลงนั้นใหม่ ถามว่าข้อเสียมีไหมหูฟังอันนี้ แน่นอนครับมี เวลาเราเร่งเสียงนะครับ กด touch หูฟังข้างซ้าย สาม ครั้ง หรือเวลาเราเราลดเสียง touch ข้างขวา สาม ครั้งนะครับ มันจะลดเสียงแค่ตัว driver ที่อยู่ข้างในหูฟัง คือลดเสียงใน volume ที่อยู่ในหูฟัง ไม่ได้ลดผ่าน เสียงที่อยู่ในมือถือนะครับ บางครั้ง เราอาจจะเผลอลดเสียง ในหูฟังเยอะไปหน่อย แล้วก็เร่งมือถือสุดแล้วว่า เอ๊ะทำไมหูฟังเราเบา ความจริงเวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงก็อยากให้มันเพิ่ม volume ในมือถือครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้เพิ่ม volume ในตัวหูฟังอย่างเดียวเนาะ แล้วมีอะไรอีก ไม่มีอ่ะ มันก็ดีอ่ะ อืม นอกจากเรื่องเสียงนี่แหละ นอกนั้นผมมองว่าดีหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรแย่ <laughs> ชอบจริง แบรนด์นี้ซื้อมาก็ประทับใจประทับใจประทับใจมาก แล้วก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็โอเคแล้วนะครับ ผมว่า ในการฟังปกติเนาะ ถามว่านี่ที่ชาร์จตรงนี้ดีไหม แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับปั๊บเดียวเห็นไหม เนี่ยเป็นแม่เหล็กแป๊บเดียว เขย่าก็ไม่หลุดด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในราคานี้เนาะ แต่ก็สำหรับคนที่ชอบเสียงเบสหนักๆเลย น่าจะ work ครับ เสียงแหลมกับเสียงนักร้องไม่ค่อยเน้นก็ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วล่ะครับ ในราคา ห้าร้อย กว่าบาท เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลิงก์ในเว็บไซต์ที่ซื้อหูฟังตัวนี้ไว้ พอดีไม่เห็นว่ามีใครมารีวิวนะครับ ในหูฟังรุ่น TOPK TWS เนี่ยครับ ห้าจุดศูนย์ นี่นะ ชื่อรุ่นอะไรเนี่ย ที ยี่สิบ นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปหาหูฟังมาดูครับ นี่ ขอให้สนุกกับการฟังเพลงครับผม